ดราม่า เนทธัน Ten Fight Ten เนทชนะธัน จบกันแล้วครับสำหรับคู่ที่แปดสำหรับ Ten Fight Ten วันนี้พี่หมีมาคุยหลังเวทีกับทุกคนเนาะว่ามีดราม่าเลยนะครับรอบนี้ก็ไม่ไว้ดราม่าครับเราไม่ยอมพักนะฮะเราจะคุยดราม่ากันฮะรอบนี้ก็ถือว่าเป็นคู่มวยที่สนุกมากๆนะครับระหว่างพี่ธันกับพี่เนทยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับแล้วก็พระเอกจอมโหดนะครับสายบูนะครับวันนี้น้ำหนักส่วนสูงนี่ก็พี่ธันจะเสียเปรียบนิดนึงแล้วครับพี่เนทจะเปรียบกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบสามระหว่างหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับพี่ธันโอ้โหน้ำหนักก็ใกล้เคียงกันครับโอเคเรามาดูยกแรกเลยนะว่าเป็นยังไงบ้างครับยกแรกเนี่ยผมให้เนทชนะเพราะเนทเนี่ยคุมสติได้ดีกว่าประสบการณ์จากไอดอลไฟนะครับที่เคยขึ้นชกมาแล้วแล้วก็ดูที่การซ้อมถือว่าจริงจังดูสภาพร่างกายเนี่ยอาจจะสู้ไม่ได้แต่ว่ามีความฟิตเยอะมากครับตอนแรกก็ธันก็เลยเข้ามาบุกเลยครับต่อยจ้วงเอาจ้วงเอาแต่ก็เนทก็ใช้หมัดครับเย็บดับดักหน้าถอยต่อยแล้วก็โอ้โหบู๊แหลกกันตรงกลางเวทีเลยครับสักพักก็เนทก็ต่อยได้แม่นกว่านะครับธันก็ต้องถอยต้องถอยสุดท้ายก็เนทก็น่าจะชนะยกนี้ไปนะครับดูได้จากกองเชียร์นะกองเชียร์สีขาวนี่ก็ยังเงียบนะแล้วสีดำนี่ก็คือแบบเฮกันลั่นเลยนะโหคือชนะแน่นอนนะครับเข้าเป้าเยอะกว่าเห็นได้อย่างชัดเจนแม่นมากนะครับโหสายตาดีมาก พอถึงยกสองนะครับโหธันก็มีความลูกเก่านะครับมีเขาเรียกว่าอะไรมีโกงนิดนึงนะครับแล้วก็เรามาดูว่าโกงอะไรนะก็คือตอนแรกเนี่ยก็จะมีกับกอดคอบ้างอะไรบ้างรู้สึกว่าเออมันจะสูสีนะคุณรอบนี้สูสีเหมือนพี่เลี้ยงก็เทมาดีเอ้ยสู้ดิสู้ดิเออธันสู้ดิแล้วเนทก็ไม่ได้ตั้งตัวนะโหบุกแหลกเลยครับใจถึงมากๆธันนี่โหสุดยอดถึงจะสี่สิบแล้วนี่ยังสู้ได้ขนาดนี้โหฟิตอยู่มากนะครับถือว่าต่อยได้ดีครับตามสูตรครับเนทก็ต่อยยาวกว่านะครับได้เปรียบที่มีหมัดยับหน้ามีต่อยท้องสลับกันไปครับก็เริ่มเหนื่อยครับทั้งคู่นี่เริ่มออกอาการแล้วแบบเหนื่อยมากนะครับเพราะว่าใส่กันเต็มมากใส่กันสุดมากนะครับก๊อกสองก๊อกสามนี่คือมาแบบไม่ได้หยุดกันเลยนะครับโหคืออาจจะมั่วๆหน่อยแต่ว่ามันจริงๆครับรอบยกสองเนี่ยครับคือว่าดูแล้วดูแบบนิดๆนะแต่ว่ากรรมการน่าจะให้เสมอยกนี้นะครับยกสามก็เหมือนเนทจะชนะนะครับทุกคนก็เห็นว่าเนทเนี่ยต่อยได้เข้าเป้าเยอะมากครับแล้วก็ดูเหมือนธันจะคือกะมาสู้แรงครับกะน็อกเลยก็คะแนนมันห่างกันเยอะนะครับใส่สักพักก็เริ่มเหนื่อยก็เหนื่อยทั้งคู่เนทก็สงสัยชกโดนจนเยอะนะครับชกบ้างโดนบ้างก็เหนื่อยครับโดนต่อยท้องเหมือนกันโดนเหวี่ยงโดนคือมีช่วงหนึ่งที่คือแบบมีผลักด้วยนะแล้วก็มีการเหวี่ยงคอเนี่ยโอ้โหแต่ไม่โดนไม่โดนตัดคะแนนนะถือว่าแปลกมากนะโอ้โหใส่กันสนุกครับโอ้โหแต่ว่ามีอาการแบบธันนี่หมดแรงอย่างชัดเจนนะดูเนทฟิตกว่าเยอะนะครับเห็นเขาบอกว่านอนในค่ายนะครับแต่นอนในค่ายทำไมไม่มีแรงเลยครับโอ้โหเหมือนไม่ได้นอนเลยมากกว่านะครับก็สรุปครับยกสามจบไปแบบงงๆมึนๆนะครับถือว่าสู้กันได้แบบสุดๆจริงๆครับใส่กันเต็มมากนะครับยอมรับเลยว่าทั้งคู่เนี่ยใจถึงมากนะครับที่ชกได้กันขนาดนี้นะครับไม่สนใจอะไรเป็นนักบู๊นักบ้าพอๆกันนะครับก็เรามาสรุปดราม่าเลยครับหลังจากที่เดชนะไปแล้วโดนชูมือไปสองต่อหนึ่งคะแนนนะครับยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าแล้วก็เสมอนะแต่ผมว่าเนี่ยจริงๆมันต้องแบบขาดเลยนะสามคะแนนเพราะว่าดูภาพช้าเนี่ยธันโดนไม่ค่อยเยอะนะโดนต่อยเนทน้อยมากๆเลยว่าเนทต่อยเข้าเป้าแบบเป็นดอกหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สามหน้าลำตัวหน้าลำตัวนี่ชัดเจนหลายครั้งมากนะครับธันนี่ก็คือโดนมีแต่หมัดขวาแย็บยังไม่มีเลยนะครับก็เหนื่อยนะครับพลังช่วงแรกก็ท้ายก็มาเหนื่อยนะโหไม่รู้นอนจริงหรือเปล่านะโอเคเรามาสรุปดราม่ากันเลยว่ามีดราม่าอะไรกันบ้างครับคนนี้คนดูก็โอ้โห สามแสนกว่าคนเลยนะครับข้อหนึ่งนี่คือธันใจร้อนมากครับใจร้อนไปหน่อยไม่รู้ทำไมนะครับเนทก็ไม่เลยมากนะเขาก็เป็นคนดีนะถึงเขาจะเกเรในบางช่วงที่เขาทำ YouTube แต่ว่าหลังๆนี้เขาก็ทำคลิปดีๆแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรแปลกๆนะเออเขาก็ทำใจนักกีฬาดีนะเออแต่ธันนี่แบบมีผลักมีเหวี่ยงเล็กน้อยคือเหมือนนอกเกมครับกรรมการก็บอกเอออย่านอกเกมอย่าหมุนอย่าหมุนนะครับโอ้แล้วก็ข้อที่สองคือธันเนี่ยเริ่มกอดนะพอหมดแรงก็เริ่มกอดเนทนะเนทก็แบบน่าเกลียดมากแล้วมีตรงนึงผลักผลักเนทด้วยเออจนคนดูพิมพ์โอ้โหธันไม่มีน้ำใจนะโอ้โหยาวแบบหลายคนมากขึ้นมาบุบบุบคอมเมนต์นี่ขึ้นมาแบบรัวอย่างกับปืนกลนะครับน้ำใจนักกีฬาไม่มีนะครับคนเชียร์เนทเยอะมากจริงนะครับธันนี่ก็คือวัยรุ่นอาจจะรู้จักน้อยนะส่วนมากก็จะเป็นเด็กๆที่ดูกันนะครับอันที่สามก็คือเนทเนี่ยมีผลักมีมีช่วงหลังคือเนทเริ่มผลักนะผลักกลับเพราะว่าเหมือนไม่รู้พี่เลี้ยงให้ให้เอาคืนหรือว่ายังไงนะครับมีผลักล้มกันแบบโอ้โหหน้าขาอ่อนเลยนะคือกรรมการไม่ตัดคะแนนเราก็เนทก็ไม่มีผลักด้วยมั่งกลับนะเออเล่นตุกติกมั่งฝั่งนู้นตุกติกก่อนฝั่งนี้ก็ไม่ยอมตุกติกกลับนะโหจริงๆฝรั่งก็ก็ไม่น่าจะตุกติกแต่ว่าเหมือนพี่เลี้ยงก็สั่งหรือเปล่าหรือว่าเขาทำเองนะวันนี้ไม่แน่ใจนะเออเขาตุกติกเหมือนเขากอดคอก็กอดคอบ้างเขาผลักก็ผลักบ้างนะแต่คือพยายามบางจอดเนี่ยเนทก็เหมือนชูแขนให้ดูว่าเออเราไม่ได้กอดไม่ได้เหวี่ยงนะแต่ธันนี่คือมามากอดได้เห็นชัดเจนเลยและหลายช็อตมากนะครับสรุปนะทั้งผลักทั้งกอดเนี่ยสุดท้ายก็ไม่หักคะแนนนะกรรมการขู่อย่างเดียวนะว่าไม่หักคะแนนเหมือนเขาไม่อยากให้เกมมันหยุดอ่ะเหมือนอยากให้เกมมันสนุกไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเออให้คนดูดูไปเรื่อยๆรายการสดนะเออก็ไม่มีตัดอะไรจริงๆ ของชีวิตจริงนี่คือตัดกันแบบสุดๆแล้วนะโหนี่คือไม่ไม่ตัดเลยนะเออกรรมการก็แหมกรรมการก็ระดับโลกนะแต่ไม่ตัดเลยนะน่าจะตัดมากนะเกมมันจะสนุกนะใครหมุนมากใครผลักใครกอดเนี่ยเออตัดไปเลยนะอันที่ห้าคือธันบอกว่านอนค่ายมวยเป็นเดือนนะโหทำไมเหนื่อยขนาดนี้เนทไม่เห็นต้องนอนค่ายมวยเลยนะเออทำไมไม่เห็นเขาก็ชกชนะนะไม่เห็นต้องนอนค่ายมวยนะนอนค่ายมวยนี่คำพูดหรือเปล่าเออผมไม่เข้าใจกันจะพูดทำไมว่านอนค่ายมวยนะเออข้อมือมันต้องฟิตขนาดนี้ตื่นเช้าขึ้นมาวิ่งเนี่ยนี่อะไรเนี่ยโอ้โหเดินจกสามยังไม่รอดเลยนะต้องหางมาเลยทีเดียวสรุปคะแนนนะเนทชนะไปครับมีน้ำใจนักกีฬามากกว่าชนะเขายังมากราบขอโทษรุ่นพี่นะโอ้โหแบบคนไทยมวยไทยเนี่ยก่อนเขาอาจจะทำผิดนะแต่เดี๋ยวนี้เขาคือดีขึ้นแล้วนะเออเขาพิสูจน์ตัวเองว่าเออได้เปลี่ยนคนใหม่แล้วมีน้ำใจกีฬาแล้วก็พูดไทยเก่งอะไรคือไม่มีข้อเสียนะครับโหเขานี่ก็คือซ้อมกับทุกคนเลยนะซ้อมกับลงนวมกับดาราทุกคนเลยนะแล้วก็มีมาเป็นพี่เลี้ยงมาเป็นคู่ซ้อมแล้วก็มาถ่ายรูปคู่มาแสดงความยินดีทุกแมตช์เลยนะโหเป็นสยามใจนักกีฬาเลยครับตอนสัมภาษณ์ก็คือขอบคุณที่ให้โอกาสเขานะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้เขามีวันนี้นะถือว่า เป็นตัวอย่างที่ดีนะรู้จักขอบคุณคนนะครับก็สรุปไปก็ว่าทุกคนจะเห็นว่าธันเนี่ยเก๊กนะสุดท้ายคือตอนจบนี่ก็คือยังเก๊กนะขนาดแพ้แล้วยังเก๊กนะเพื่อนพี่เลี้ยงยกเนี่ยคือนำหน้าเก๊กเก๊กเก๊กโอ้โหจะพี่จะจะเก๊กไปถึงไหนนะแพ้ก็ยังเก๊กโอ้สุดยอดจริงๆความเก๊กของเขานะแล้วคู่ต่อไปคือเขตกับตูมตามนะโอ้โหเขตเนี่ยคือก็เพื่อนกันนะได้ข่าวว่าเพื่อนกันแต่ผมไม่รู้เพื่อนจริงหรือเปล่านะผมก็ไม่ได้ศึกษาอะไรมามากแต่แต่ว่าดูแล้วตูมตามอาจจะได้เปรียบนิดนึงทั้งหุ่นแล้วก็ความฟิตนะแต่ก็ไม่แน่ครับเขตอาจจะได้ความไวอะไรสักอย่างเนี่ยต้องดูอาทิตย์หน้าว่าเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราก็มาดูกันแต่ผมว่าเขตมีมีสิทธิ์อ่ะผมเชียร์มวยรองแล้วกันนะตูมตามนะก็ไม่แน่ครับสูสีครับพวกนี้ก็ถือว่ามันแน่นอนครับอาทิตย์หน้าครับโอเคครับวันนี้พี่หมีคุยหลังเวทีกับ Doublebear ขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับครับ